สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ช่องให้ความรู้กระบองเพชร by MM-CACTUS นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมาชมไดโนเสาร์นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรกันดี <laughs> ผมว่าจะมาพามาดูนะครับว่าไดโนเสาร์ตัวไหนที่แบบ ขายแล้วราคาสูงเนาะขายแล้วราคาสูงนะครับ นี่ผมก็จะพามาดูจาก pot พวกนี้นี่นะครับ ตรงหน้าเราเนาะ มาดูว่ารูปลักษณ์แบบไหนเนาะลักษณะที่ตอนนี้กำลังฮิตในตลาดเนาะ ตลาดเราก็อัปเดตกันมาไกลนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมว่าตัวไหนที่ยังทำราคาสูงได้ครับ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่เตรียมอะไรไว้นะครับ เนี่ย เราก็จะมาดูกันสดๆเลยนะครับ <coughs> นี่นะครับ ตัวที่แบบ จะแพงๆลายเขาจะแบบแจ่มๆเนาะลายจะแบบแปลกๆนะครับทรงแบบแป้นๆอะไรอย่างนี้เนาะหรือไม่ก็เป็นตัวแบบขาวๆอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวด่างตัวคิดอะไรอย่างนี้ก็แพงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองหากันดูนะครับ นี่อันนี้ตัวแดงๆอันนี้ก็แปลกดีเนาะก็ถือว่า อย่างเงี้ยก็ขายได้ราคาอยู่นะครับ ถ้าแบบนี้เลยถ้าขายอยู่ที่ประมาณ300นะครับเนี่ยตัวแดงๆเนี่ยนะครับ นี่เนาะตัวเนี้ย ทรงแบบมาจุนก้าเนาะเขาเรียกว่าน่าจะเป็นลูกของมาจุนก้าเลยเนาะสีใช่เลยนะครับ ก็ จะออกแดงๆสวยดีนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราลองหาอีกนะครับ นี่ตัวนี้ นี่ขาวๆแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่เนาะ หัวขาวๆนะครับ เนี่ย นี่นะครับ เนี่ย แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยได้ราคาอยู่นะครับ อย่างนี้ก็ประมาณ300นะครับ อย่างตัวนี้ก็350เนาะประมาณนี้นะครับ แต่ก็สามารถขายแพงกว่านี้ได้เนาะถ้าเราเลี้ยงเขาโตมากกว่านี้ นี่อย่างนี้ก็แพงนะครับเนี่ยแปลกๆก็ได้เนาะแปลกๆนี่อย่างนี้ภูเยอะนะครับ เนี่ยภูเยอะ อันนี้เราขายเพราะว่าภู อันนี้ขายภูนะครับ ขายภู ก็ประมาณ อย่างนี้ผมก็ยังไม่เคยขายก็น่าจะ ขึ้นไปได้ถึง500-600นะครับ ต้องรอดูครับว่าเขาจะออกภูมากกว่านี้ไหมนะครับ เนี่ย นี่แล้วก็มีแบบพวกลายเนี่ยเราขายลายได้นะตัวเนี้ยนะครับนี่ลายสวย ประมาณ300นะครับ อย่างตัวเนี้ย ลายก็สวยนะครับดอทกำลังฟูเราต้องถ้าดอทฟูมากกว่านี้ก็จะได้ราคาสูงขึ้นไปอีก อันนี้ก็ประมาณ300เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองหาต้นต่อไปนะครับ อย่างต้นนี้ทรงแป้นๆด้วยสวยด้วยนะครับ ทรงแป้นลายสวยถ้าอย่างนี้ก็ประมาณ 500-600 นะครับ 500-600 เห็นเนาะ เนี่ยตัวนี้สวยนะครับ ดูใกล้ๆเนาะ เดี๋ยวผมก็ จะดึงออกเดี๋ยวจะแยกนะว่างๆเดี๋ยวจะดึงไปปลูกต้นเดียว ให้โตเดี๋ยวเอามาแบ่งพี่ๆเพื่อนๆนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็ประมาณ250อันนี้จะเป็น LBT ลักเนี่ย ลายเขาสวยนะถ้าโตกว่านี้แล้วแบบ ฟอร์มยังประมาณแบบเนี้ยลายยังสวยอยู่ก็จะราคาสูงมากกว่านี้นะครับ นี่อย่างตัวนี้หน่อดกซะด้วยหน่อดกจะไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่นะครับต้องหน่อไม่ค่อยมี นะครับ อย่างนี้ก็ฟอร์มดีนะครับถือว่าฟอร์มดีถ้าไม่มีหน่อก็จะ ประมาณ250อันนี้ออกหน่อก็ได้ประมาณ180 150เนาะนะครับ เดี๋ยวเราหาตัวสวยๆแจ่มๆอีก อย่างนี้ก็ได้ ถ้าตัวไหนออกก้ามก็จะราคาสูงไปอีกนะครับแต่ถ้าออกก้ามแล้วสีสวยก็ ดีเลยแต่อันนี้ออกก้ามนะครับเป็น LBT เล็กนะครับ แต่ว่าเขาแบบเป็นเขียวเนาะสีเขียว อย่างนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ280นะครับ300ก็ได้350ก็ได้เนาะแล้วแต่อันนี้แต่ก็ประมาณนี้ตอนนี้นะครับ ถ้าออกสีก็จะดีนะครับต้องรอดูว่าเขาจะออกสีให้เราไหม นี่อย่างนี้ตัวม่วงอันนี้ก็พอได้200ประมาณ200นะครับ ดูต้นไหนอีกดี นี่อย่างตัวนี้ก็จะขาวๆเนาะละมุนละมุน ประมาณ200 250นะครับประมาณนี้ตัวนี้ เนี่ยตัวขาวๆเนี่ยจะมีราคานะครับขาวๆ แล้วก็พวกลายสวยนี่อย่างนี้ก็ขายลายนะครับอันนี้ก็250นะครับลายสวยดี ปลูกไว้ตั้งหลายต้นเนาะแต่ว่าพอเราดูจริงๆมันจะมีราคาแบบ สูงๆอยู่ ไม่กี่ต้นนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ ต้นไหนพอเด่นๆนะครับต้นเด่นๆนะจะพอได้นะครับ มีหลายฟอร์มหลายตัวนะครับ นี่อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้สีก็สวยสีออกม่วงเนาะอย่างนี้ก็ประมาณ250 280นะครับ ม่วง นี่อย่างนี้ก็สีม่วงๆเลยนะครับ ประมาณเนี้ย นี่มาดูตรงนี้ สวยดีนะครับต้นนี้ อันนี้ก็ประมาณ ผมขายประมาณถ้าขายก็ประมาณ300นะครับแต่ถ้าโตอีกก็ประมาณ เพิ่มราคาไปได้อีก35 39 400อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตอนนี้ก็แพงอยู่ตรงเขาจะเป็นแป้นขาวๆนะ นี่ก็ประมาณ350 300นะครับ ตัวแบบม่วงๆนี่ก็มีราคาเนี่ยอันนี้ เนี่ยอย่างที่ผมบอกลายเขาสวยแล้วเขาออกกล้ามเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ อย่างนี้ก็ประมาณ650นะครับ นี่ตัวนี้ก็สวย โอเคนะครับ มีหลายตัวนะครับ เพียบเลย โอเคครับวันนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก่อนไปนะครับขออนุญาตฝากร้านค้านะครับสนใจสั่งซื้อกระบองเพชรนะครับกดเข้าที่ลิงก์นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับมีร้าน Shoppee นะครับ Lazada Facebook นะครับ ลองเข้าไปดูเข้าไปส่องไม้สวยๆนะครับราคาเบาๆโค้ดส่วนลดเพียบมีของแถมเต็มกล่องนะครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ